นะคะ เราก็มาดูเด็กๆเขาทำงานกัน เงียบเลยทำไมถึงเงียบเนี่ยเด็กๆรู้ไหม เพราะอะไร เพราะอะไรลูกทำไมเราถึงเงียบ เพราะวันนี้เพื่อนมาทำไมคะ น้อยนะคะทำไมเพื่อนถึงมาน้อย ไม่สบายป่วย รู้ไหมว่าการปั้นดินน้ำมันเนี่ยมันช่วยทำให้เราอะไร ช่วยทำอะไรลูก กล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมคะ มัดเล็กก็คือ นิ้วมือกับนิ้วกับอะไรกับมือใช่ไหมนิ้วมือกับมือ อะไรคะลูกยังใช่ใช่ใช่วันนี้โจทย์คุณครูให้ทำอะไร ให้ปั้นมนุษย์ต่างดาวเพื่อนรักใช่ไหมคะ โดยเมื่อปั้นเสร็จแล้ว ทุกคนต้องนำเสนอชื่อเพื่อนของหนูด้วยว่าเพื่อนของหนูชื่ออะไร เพื่อนของหนูชื่ออะไรก็ได้ลูก และมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาส่งเสียงกับเราว่ายังไงนะคะ และที่สำคัญเลย มนุษย์ต่างดาวเขาเดินเหมือนเราไหมเราต้องทำท่าเดินให้คุณครูดูด้วยนะคะ You understand? โอเคครับ
เพื่อนชื่อเพื่อนของส้มตำ
ได้แล้วแต่ไงจินตนาการใครไม่เหมือนกันใช่ไหมคะโอเค เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะลูกนะ มดดำเสร็จหรือยังมดดำ
ยังเลย
ยังเลย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธิติพัฒน์ตั้งเจ็ดครับ อยู่อนุบาล3ครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อเจเจ อายุ5 ขวบครับอยู่โรงเรียนวัดสถานพระเจเจ
ครับ หนูทำอะไรมาลูก
ปั้นดินน้ำมันครับ
ปั้นดินน้ำมันเพื่อนรักจากต่างดาวใช่ไหมเพื่อนรักจากต่างดาวของหนูชื่ออะไรลูก
ใช่ครับ โอริโอ
ชื่อโอริโอ อ๋อ ชื่อเหมือนขนมเลยเนาะ โอริโอป่ะ
โอริโอ
โอริโอ โอริโอ เสียงของโอริโอเป็นยังไงคะลูก
ครับ
คอกคอก อ๋อ โอเค เสียงของโอริโอคือคอกคอกถ้าเดินของโอริโอเป็นยังไงเดินให้ครูดูหน่อยสิ อ๋อ เดินอย่างนี้นะคะ โอเค เก่งมากตบมือให้เจเจหน่อยลูกไปนั่งที่ต่อไป วางผลงานตัวเองเลยลูก รายงานชื่อ
สวัสดีครับ ชื่อจริงหรือชื่อเด็กชายพิทยาสุขเมืองชื่อเล่นชื่อน้องคุณครับ อยู่โรงเรียนวัดได้5ซอยเจเครับ
หนูทำผลงานเพื่อนรักจากต่างดาวอะไรมาลูก
เอเลี่ยนครับ
เอเลี่ยน ชื่อเอเลี่ยนใช่ไหม ชื่ออะไรลูก
ส้มตำ
อ๋อ ชื่อเพื่อนรักจากต่างดาวว่าชื่อส้มตำหนูกำลังหิวส้มตำหรือเปล่า
นี่
เสียงส้มตำมันร้องไงอะเสียงส้มตำอะ
คอกคอก
คอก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 อ๋อ
ใส่หน้าหนูเลยอ่ะ
คล้ายๆเลยถ้าเดินของส้มตำเป็นไงถ้าเดินอะ อ๋อถ้าเดินจะเป็นอย่างนี้นะคะโอเคเก่งมากลูกต่อไปตบมือให้ คุณด้วยลูก ต่อไปค่ะ รายงานชื่อเลย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกันภูมิชัยศรีวินครับ
ครับ
ชื่อ อยู่อนุบาล3ครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อกันดั้มครับอายุ6 ขวบครับ ผมปั้น เพื่อนรักจากต่างดาว
ชื่ออะไรลูกเพื่อนรักจากต่างดาวหนู
ชื่อ กาย
ชื่อสกายสกายร้องยังไงอ่ะเวลาสกายเขาพูดยังไงบ้าง
เก๋เก๋เก๋
เจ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 อย่างเงี้ยเหรอลูกอ่ะถ้าเดินของสกายเป็นยังไง
ของตรงนี้
ถ้าเดินอ่ะได้อ่ะถ้าเดินของสกาย โอ้สกายเดินแปลกมาก โอเคเก่งมือตบมือให้กันดั้มหน่อยเก่งมากลูก อ่ะป้า รายงานชื่อตัวเองเลย
นอนคืน อาพรตะวันศรีครับชื่อเล่นอาพรครับ
ครับ
อายุ
อายุ5 ขวบ
5 ขวบ
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนวัดไทยโพธิสิงห์ครับ
ครับวันนี้หนูปั้นเพื่อนรักจากต่างดาวอะไรมาลูกชื่ออะไร
ชื่ออัมพร
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออัมพรครับ
อ้าวชื่ออัมพลเลยเหรออ๋อเพื่อนรักจากต่างดาวหนูชื่ออัมพล แล้วเพื่อนรักหนูร้องยังไงอ่ะเวลาเขาส่งเสียงอ่ะ ฮะ เฮ้ย เหมือนเลยอ่ะ เอาของจริงสิ ร้องไง อ้าวเดินยังไงเพื่อนรักจากต่างดาวเดินยังไง อ๋อเหมือนวิ่งเลยใช่ไหมอ่ะตบมือให้อัมพลหน่อยอ่ะต่อไป หัวหน้าห้อง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกันติยาชื่อเล่นชื่อแสงเพชรอยู่โรงเรียนวัดไทยหักประชิดเศษ กทม
อ่ะเพื่อนรักจากต่างดาวหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อแอปเปิลค่ะ
ชื่อแอปเปิลนะคะแล้วเวลาแอปเปิลเขาส่งเสียงเขาส่งเสียงไงอ่ะ อันนี้มาหรือแอปเปิลคะ
หมา
มา <laughs> ผสมแอปเปิลเหรอ
ใช่
อ่ะถ้าเดินแอปเปิลเป็นไงลูกถ้าเดินแอปเปิล
เดินอย่างนี้ค่ะ
เดินยังไงคะเอาเดินสิ
เดินอย่างนี้
อ๋อเดินพาเหรดเดินขบวนทหารโอเคทุกคนเก่งมากเดี๋ยวเอาผลงานตัวเองมาโชว์พร้อมกันสิลูก จะดูซิว่าของใครประทับใจที่สุด
เร็วเร็ว
มาเลยอ่ะยืนนะยืนไว้ยืนไว้ คุณครูจะถามนะ
ถือไว้แล้วกัน
ให้ส่งเสียงเพื่อนรักของตัวเองออกมา1 2 3อ๋อเอาทำท่าเดินไปด้วยแล้วส่งเสียงไปด้วยลูก โอ้โหโอ้โห ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งทุกคนเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยพร้อมที่จะไปแสดงละครหรือยังคะ วันนี้เราจะไปแสดงละคร สุขาดี แน่นอนเลยว่าคำว่าสุขามันเกี่ยวกับอะไรลูก มันเกี่ยวกับอะไรสุขา
คอ
เกี่ยวกับอะไรสุขา สุขาเกี่ยวกับอะไร
เอเลี่ยน
ห้องอะไร ห้องน้ำสุขาแปลว่าห้องน้ำนะคะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วลุยกันเลย
ไปลุยกันเลย
การนั่งคือสบายเลยอุตส่าห์จริง
ใช่โรงเรียนศึกษาจริง
อาการนั้นคือสบายอยู่ สะอาดจริงๆ
ใช่โรงเรียนสะอาดจริงๆด้วย
อาการนั้นคือสบายอยู่สะอาดจริงๆ
ใช่โรงเรียนศึกษาจริงๆเย้
อาการนั้นคือสบายอยู่สะอาดจริงๆ
ใช่โรงเรียนศึกษาจริงๆเย้ เจ๊แล้ว ครูเด็กเข้ามาแล้ว
เจ๊เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เจ๊ อะไรอยู่น่ะทำอะไรเนี่ย
เลย สะอาดจริง
เหรอ
อาการนั้นคือสะอาดจริงๆ
ใช่ใช่ เจ๊เจ๊ทำอะไรอยู่
อาการนั้นอยู่